มาส่งพี่ๆ FC เข้านอนด้วยตุ๊กตาไขลานรุ่นแอบิเกลค่ะ ตุ๊กตารุ่นนี้นะคะ ห่าวได้ ง่วงได้ กินได้ หัวเราะได้ ยิ้มธุรกิจก็ได้ด้วยนะคะ เป็นการอัปเดตความน่ารักจากมอดเพื่อนเกลนะคะทุกคน คืนนี้ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนหลับฝันดีและก็มีความสุขมากๆ สำหรับใครที่กำลังพบเจอปัญหาก็ขอให้ผ่านไปได้โดยดีและก็คลี่คลายนะคะ หลับฝันดีทุกคนนะคะ
จากกาแฟ
อะไรหรอ
กาแฟโบราณ
ทำไมหรอ
เอาไปกินสามแซ่บไหม
เนี่ยหรอ
อืม
บูดแล้ว
เออ
งอมแงมอ่ะ
ให้พี่หวานเก็บไว้กินเลยพี่หวาน
โอ้นอนเดี๋ยวต้องนอนละ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไง
จะบูดไหมอ่ะ
โอ้บูดไม่หวาน
งอมแงม หรอ จริงชัวร์ มันเป็นนมสดอ่ะ
โอ้ ช่างเถอะหวานดีดีแล้วแหละไม่เอาเราได้เอาไปกินใส่ตู้เย็นไว้หวานนึกออกปะ
โกตะบุสอ่ะ 20 บาทได้ไหมฮะอันนี้ขอบคุณค่ะ
ดีเอาไปใส่ตู้เย็นไว้กิน จ้ะ